หวานเจี๊ยบ
<laughs> ยินดีด้วยกับชัยชนะของอดัม ส.เดชะพันธ์นะครับวันนี้
สวัสดีครับ
โหและอาลีฟมาเป็น เป็นล่ามให้เราด้วยนะครับผม วันนี้ต้องถามอดัมก่อนนิดนึงนะฮะ เอ่อการเตรียมพร้อมก่อนที่จะต่อยวันลุมพินีในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
Ready hundred percent.
เขาว่า เตรียมตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ซ้อมนานไหมฮะ
แต่ ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ครับ
ครับ
กับคู่ชกคนนี้เพชรสาม รู้จักเขาไหม
Kenal tak Pesang belum ni?
จับครับ
รู้จักครับ
รู้จักน่ากลัวไหม
Tengok video dia kan dah.
ไม่ครับ
ไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัว แต่ขึ้นมาบนเวทีปะทะกันไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
แข็งแรงครับ
เออ
คู่ชกแข็งแรงมาก
ใช่ครับ
นะฮะตอนที่ปะทะตอนที่หมดยกแรกไปเนี่ยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างกับคู่ชกคนนี้ว่าเฮ้ย มัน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 ไม่ธรรมดาเลยอะไรหรือเปล่า
Kan nak bicara satu.
ไม่ครับ สบายสบาย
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 โอ้ ยกแรกนี่มั่นใจว่าว่าชนะอยู่
ชนะครับ
อ่ะฮะ ยกสองทางทีมงานของทางอดัม วางแผนยังไง
Jok dua.
ยกสองต่อยไม่ได้ครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
จะ เอ่อมือเจ็บครับ
มือเจ็บแล้วแก้เกมยังไง
Lepas tu buat kan lepas tu dah.
วางแผนยังไง
ไม่รู้เพิ่งเบื่อ
เขาว่าต่อยครับ ต่อยไปงั้นแหละมือเจ็บ
มือเจ็บก็ยังต่อย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต่อยทั้งมือเจ็บๆเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ครับ
เออแต่ว่ายกสองของเราปลายยกนี่แทบแย่เหมือนกันนะหรือเปล่า
งั้น เขาจุกครับ
จุก
ครับ
อ๋อ
คือ
เพราะว่าก่อนต่อยเขาก็ท้องไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับ
นะแต่กลายมาว่ายกสามของทางอาดัมเนี่ยชกได้ดีขึ้นกว่าเดิม มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าต้องขยับ ต้องขยับ ยกสามครับ เพราะว่าแพ้ยกสอง
ต้องขยันมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่
หมดยกสามตอนประกาศคะแนน split decision รู้สึกไงบ้างคะแนนออกมาสองต่อหนึ่งเสียง
Kan orang berasa เขาว่ามั่นใจว่าชนะครับ
ไฟนี้ ของทางอดัมมีอะไรต้องแก้ไขอีก
Kan orang เพราะว่าให้หมัดให้มันเร็วกว่านี้ครับ
ยังช้าไปนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าบาดเจ็บด้วย
ใช่
นะวันนี้แฟนคลับคนไทยเนี่ยชื่นชอบคุณมากเลยเพราะคุณต่อยสนุกมากคุณอยากจะบอกอะไรกับไทยแลนด์แฟนคลับบ้าง
Naik kan kau kat sini.
ขอบคุณอ่า เอฟ ซี
Ha.
เอฟ ซี คนไทยครับ ขอบคุณครับ ก็ หวานเจี๊ยบ
<laughs> ครับผมโอเคขอบคุณมากครับขอโชคดี